เอาไปถ่ายทำไม
สวัสดีครับ ตัวนี้ครับเป็น ปั๊มพ่นยามารูยาม่าครับไซส์ใหญ่ครับจัมโบ้ครับ หนึ่งห้าศูนย์สามดูลูกสูบสองนิ้วไปแล้วมั้งนี่ นะครับ นิ้วครึ่งสองนิ้วอ่ะประมาณ ทางดูดน้ำดูดนิ้วครึ่งครับ ตัวนี้ อลังการเลยครับ ตัวนี้มาพร้อมเครื่องยนต์แวนการ์ดนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะยกแวนการ์ดออกให้ครับ แล้วใส่เป็นดีเซลให้นะครับนี่เดี๋ยวใส่เป็นดีเซลคูโบต้าให้ นะครับ หรือจะชอบแวนการ์ดก็แล้วแต่นะครับแวนการ์ดเป็นเบนซินนะครับ เดี๋ยวเราใส่ดีเซลให้เลยนะครับ เพื่อความแจ๋วนะครับ ใส่ดีเซลให้เลย อ่า ชอบก็ทักมาหรือจะเอาแค่ปั๊มเปล่าอย่างเดียวก็ขายนะครับ ปั๊มเปล่าอย่างเดียวเราก็ขายนะครับอ้าวนี่ดูโปโลอย่างนี้ครับ สุดยอดอลังการครับ ชอบก็ทักมาตัวนี้ไปดันน้ำข้ามภูเขากันแจ๋วเลยนะครับ อัดใส่อะไรก็แล้วแต่ ลูกค้า จะไปเล่นเลยนะครับ ตามสบายเลยนะครับ นะพอค้าขายอย่างเดียว ลูกค้าจะไปใช้งานแบบไหนตามใจเลย เราขายอย่างเดียวที่ร้าน โอเคนะครับ พร้อมใช้ทุกตัว ขอบคุณครับ